จุดเข้า หลักการของอันนี้เลยก็คือ อยู่ที่ชุดหน้า ตรงเนี้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยจุดแม่เจ้า เห็นไหม ฉะนั้น ฉะนั้นผมมองว่า เอ็ม หนึ่ง อ่ะ สามร้อยพอแล้ว แต่ สองร้อย บางทีบางช็อตก็โดนนะ ฉะนั้นถ้าจะให้ชัวร์ไป สามร้อย พอแล้ว แต่ถ้าอยากให้สั้นวิธีการเข้าแบบนี้ครับ เวลากราฟขึ้นไปแตะหรือลงไปแตะเส้น trend line หรือแตะอะไรก็ตามยังไม่เข้า ให้เขาทิ้งไส้กลับขึ้นไปก่อน เราเข้าตอนมันรูดไส้อะหรือแบบอันเนี้ย จุดที่ชนเส้นเนี่ย ลากลงมาเนี่ยห้าร้อยจุดนะ ถ้าเราเข้าปุ๊บเรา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 ตั้ง sl สองร้อยเลย คือยังไง ไม่รอด โดน หรือตั้ง สี่ร้อย ตามสถิติเดิมคือโดน เพราะว่าอะไรสถิติมันเปลี่ยนครับ เอ็ม หนึ่ง มันรูดแรงมาก ฉะนั้นวิธีการก็คือ รอเขาทิ้งไส้กลับขึ้นมาแล้วค่อยเข้าอ่ะถ้าสมมุติว่าผมรออันนี้ทิ้งไส้กลับเนาะผมก็จะไม่ได้เข้าที่ปลายไส้เลยนะ หรือรออีกแท่งหนึ่งเขียวขึ้นมาก็ได้ หรือปลอดภัยที่สุดคือรอเกิด ซี ไอ เอส ดี ก็ได้ อะไรแบบเนี้ย อย่างเช่นอันเนี้ย ซี ไอ เอส ดี มันอยู่ตรงตรงนี้เนี่ย นี่ ตรงนี้ไม่มีนะ เห็นไหม ไม่มี test เลย จนอันนี้เบรกขึ้นมาแล้ว test อันนี้ อ่ะ อันนี้คือภาพที่เจอวันนี้ อย่างนี้นะครับ สมมุติเราปิดแท่งแล้วเราเข้าแล้วเราตั้ง sl สองร้อย หรือ สามร้อย ชุดเนี้ย
อ๋อนั้นสามร้อยจากจุดเข้า
เรา เรา เราแท่งนี้มันขึ้นไง ขึ้นปุ๊บปิดเราเข้านี่ได้เลย เนี่ยแล้วเราตั้ง สามร้อย จากจุดเข้า หรือตั้งจากเส้นก็ได้ เส้นอยู่ ร้อยสามสิบสี่ แปลว่าต้องบวกไปเป็น สี่ร้อยสามสิบสี่ ก็โดน แปลว่าอะไร แปลว่าเราก็ยอมก็ได้ที่ สามร้อย หรือ สี่ร้อย ก็ได้ เรายอม sl เลย แล้วเรารอเข้าชุดใหม่ แก้ เราอย่าไปแบบ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ sl จะต้องอยู่ พันห้าร้อย ของชุดข้างล่าง เพราะชุดนี้คือ order block ชุดใหญ่นะครับ อันนี้คือไกลไป มันไกลมาก เพราะฉะนั้นเป็นผมอ่ะผมจะตั้งแค่ผมยอม สามร้อย จุด แค่นั้น เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอะไร รอชุดใหม่ครับ พอเกิดชุดนี้ปุ๊บ ชุดต่อมาคืออะไร อันนี้ เห็นไหม โลสุด ขึ้นอันนี้ปุ๊บ ปิดแท่งนี้ปุ๊บ ไม่ทันผม ผม ผม recap ผมรีกราฟให้ดู อันนี้คือแท่ง low สุด เห็นไหม แท่ง low สุด ปุ๊บ ปิดขึ้นมา เบรกขึ้นแล้ว แต่ยังทิ้งไส้อยู่ แต่ยังไม่ทำ low ใหม่นะครับ ผมก็ตีเส้นไว้ละ เป็น P แล้วว่านี้จะเป็น ซี ไอ ดี แน่นอน พอเบรกขึ้นไป ผมก็รอแท่งหนึ่งที่มาปิด อ่ะ แท่งนี้ปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บ ทิ้งไส้อันนี้ขึ้น แปลว่าอะไรครับ ผมก็เข้าที่จุดเปิดได้เลย แล้วตั้ง sl เท่าไหร่ สามร้อย อ่ะ ดูชุดนี้โดนไหม อ่ะ ดูว่าโดนไหมอันนี้คือตั้งสามร้อยที่จุดเข้าไปเลยนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปเท่าไหร่แล้วห้าร้อยแล้ว เห็นไหม คือโดนได้โดนไปเลยนี่ไปไปพันกว่าแล้ว โดนได้โดนไปเลยแล้วเดี๋ยวรอจังหวะใหม่เพราะตอนนี้ อาร์ อาร์ มันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าถูกทางอ่ะวิ่งพันสองพันเป็นว่าเล่น เพราะฉะนั้นยอมโดนไปเลยครับอย่าไปยอมแบบนี้ <laughs> อย่าไปยอมแบบอ๋อโค้ชให้ตั้งโลใช่ไหมพันห้าไม่ไหวครับเอาที่เราไหวและเดี๋ยวเราเขารอจังหวะแก้ใหม่
อันนี้ถ้าเลยจาก